เอาละครับนี่ก็เป็นรอบ Preview นะครับผมที่ทาง BMW Motorrad เนี่ยได้เปิดห้องให้เราเข้ามาชมตัวจริงกันนะครับผมก่อนที่จะออกไปทดสอบด้านนอก ซึ่งวันนี้ก็จะให้ดูถึงความแตกต่างของแต่ละรุ่นนะครับผมอย่างแรกเลยคือเจ้า R9T เนี่ย เฮ้ยมันเป็นรถที่มีรูปทรงที่มีเสน่ห์โดยเฉพาะ character ของมันก็คือเจ้าเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับผมที่เป็นสูบนอนสองข้างนะครับผมแล้วก็เป็นการระบายความร้อนด้วยอากาศกับน้ำมันก็คือเป็น oil cooler นะครับผมตัวนี้เนี่ยได้ทำการยัดเทคโนโลยีเข้าไปเพียบเลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่ตัวฝาสูบนะครับผมได้ทำการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพประสานอากาศน้ำมันให้มีสมรรถนะมากยิ่งขึ้นนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเอามาจากตัว GS นั่นเองนะครับเขาบอกว่าช่วยเพิ่มสมรรถนะในการใช้งานจริงได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมในช่วง 4,000 ถึง 6,000 รอบ ส่งผลให้อัตราเร่งแซงในช่วง 60 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ย แล้วก็ 100 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยดีขึ้นถึง 0.2 วินาทีเนี่ย โดยที่ R9T นะครับผมรอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ ABS Pro นะครับผมบวกกับระบบ Dynamic Brake Control หรือว่า DBC นะครับผม ระบบเบรก ABS Pro เนี่ย กับ DBC ช่วยกันทำงานนะครับผมโดยที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยรถอยู่รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์เอียงนะครับผมเซ็นเซอร์ล้อหน้าเซ็นเซอร์ล้อหลังนะครับผมซึ่งมันจะช่วยทำให้เวลาคุณเบรกในโค้งเนี่ย ทำได้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ก็คือรถเนี่ยมันจะคลาย เฉลี่ยแรงเบรกให้เองนะครับผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ๆ แล้วที่เราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยแบบสมัยก่อนที่แบบตอนเลี้ยวโค้งห้ามกำเบรกนะไม่ใช่แล้วครับผม แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ DTC นะครับผม Dynamic Traction Control บวกกับระบบ MSR Engine Brake Control นะครับผม 2 ตัวนี้จะช่วยสร้างเสถียรภาพในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเร่ง จังหวะเบรก จังหวะ change เกียร์นะครับผม โดยจะทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ล้อหน้าล้อหลังมุมเอียงรถนะครับผมก็คือเราสามารถเข้าโค้งแล้วก็กดคันเร่งได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่ต้องกลัวว่ารถจะมีอาการสไลด์หรือว่าจะมี power ที่มัน over มากเกินไป เพราะว่าเจ้ากล่องเนี่ยมันจะทำงานคำนวณให้คุณเองเรียบร้อยเลยสำคัญที่สุดนะครับผม Riding Mode Pro นะครับที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เพิ่มความสนุกแล้วก็ปลอดภัยได้แน่นอนนะครับ โดยที่โหมดที่ให้มาก็จะมีโหมด Rain นะครับขับขี่สำหรับทางฝน โหมด Road นะครับผมก็คือใช้งานทั่วไปแล้วก็ Dyna นะครับผมสำหรับในรุ่นของ R9T Pro แล้วก็ Dirt ในรุ่น Scrambler แล้วก็ Urban นะครับ Riding Mode Pro เนี่ย มันจะควบคุมนะครับผมในเรื่องของ Engine Mapping แล้วก็ ABS Pro DBC DTC MSR ที่ว่ากันไปก่อนหน้านั้น โดยที่ค่าทั้งหมดเนี่ยสามารถ custom ปรับเปลี่ยนค่าตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้นะครับ ในส่วนของช่วงล่างเองนั้นจะแยกออกเป็น 2 ส่วนนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นโช้คอัพหน้าแบบ telescopic นะครับผม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นโช้คหน้าแบบ Upside Down Full Adjust ที่สามารถปรับค่า Compression Rebound Preload ได้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับผมยังคงทำงานภายใต้ระบบของ WAD นะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ของ BMW โดยเฉพาะเลยที่ทำการเฉลี่ยค่าของโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังนะครับผมเฮ้ยอันนี้คิดว่าคนที่เป็นสาวกสาย BMW น่าจะรู้ดีอยู่แล้วในเรื่องของช่วงล่างนะครับว่ามันโอ้เทพขนาดไหน ตัวโช้คหลังที่ให้มานะครับทั้งหมดจะสามารถอย่างน้อยๆก็คือปรับ Hydraulic Preload ได้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ใต้แผงคอด้านหน้าเองก็ยังมาพร้อมกับชุดกันสะบัดนะครับ ตัวเบรกเองปั๊มเบรกเป็น Brembo ขนาด 4 pot นะครับ วงล้อนี่จะแตกต่างกันไปนะครับ โดยที่จะมีเป็นวงล้อแม็ก 5 ก้านขนาด 17 นิ้วนะครับผม แล้วก็วงล้ออลูมิเนียมนะครับ สีทองแล้วก็สีดำนะครับผม วงล้อซี่ลวดมาพร้อมกับยางที่จะสามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการยางแบบยาง dirt หรือว่ายางแบบ road นะครับผม ถ้าเป็นยาง road เนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะได้เป็นยาง Michelin Pilot Road 5 นะครับผม ระบบไฟต่างๆ นี่จะเป็น LED หมดแล้ว แล้วก็ทำการฝังโลโก้ BMW เอาไว้นะครับผมเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเจ้า R nineT เลย รวมถึงตัวของไฟท้ายที่เป็น Dynamic Brake Light นะครับผม หรือว่าในกรณีฉุกเฉินเนี่ยไฟมันจะทำการกระพริบเตือนคันด้านหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Socket USB นะครับผมซึ่งตอนนี้ใส่มาให้หมดแล้ว แล้วก็ท่อไอเสียของ Akrapovic นะครับผมที่ใส่มาให้ในบางรุ่นนะครับ โดยที่เฮ้ยแต่ละคันมันมีเอกลักษณ์ท่อของตัวเอง ซึ่งมันเข้ากับดีไซน์ของตัวรถอย่างลงตัวมากๆนะครับผมอยากฟังเสียงเหลือเกินว่าเสียงจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ อย่างที่บอกว่า R nineT เนี่ยเขามีความปราณีตในการออกแบบในแต่ละคันมากๆเลย เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับมอเตอร์ไซค์ R nineT แล้วก็เป็นรถที่ส่วนใหญ่จะเฮ้ยซื้อเก็บกันเป็นมรดกได้นะครับ ในเรื่องของราคาเนี่ยค่อนข้างจะดีในบั้นปลายนะครับผมตัวนี้ก็ออกมาทั้งหมดนะครับ 4 รุ่นด้วยกันนะครับผมก็จะมีหัวขบวนท็อปสุดเลยนะครับผมเอาอันนี้เป็นอันแรกก็คือ R nineT Option 719 นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย ตัวถังเองนะครับตัวโครงเองนี่เป็นเอกลักษณ์เลย ตัวถังเป็นอลูมิเนียมนะครับผมพร้อมกับทำสีแบบ two-tone สวยงามมากนะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ก็จะได้มาเป็นแบบแฝดหรือว่า 2 ข้างนะครับผมโดยที่ราคาของเจ้า R nineT Option 719 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 719,000 บาทนะครับผมมีสีให้เลือกถึง 2 สีด้วยกันนะครับผมรองลงมาก็จะเป็น R9T นะครับผม 859,000 บาท R nineT Scrambler แล้วก็ R nineT Urban GS นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับผม 2 รุ่นนี้นี่มีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนในตัวเองนะครับอย่าง R nineT Scrambler ก็จะเป็นท่อแฝดที่ขึ้นมาพาดด้านข้างนะครับตามสไตล์ของ Scrambler นะครับผมแล้วก็เจ้า Urban GS เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวในรุ่นที่มาพร้อมกับหน้ากากด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวรถเป็นสีขาว Tricolor นะครับแล้วตัวเบาะเป็นสีแดงก็คือเป็นเรียกว่าเหมือนเอา GS มาเปลือยนั่นเองนะสุดท้ายนะครับก็จะเป็น R nineT Pearl นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้มีสีให้เลือกถึง 2 สีด้วยก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเทานะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าขับขี่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำคัญที่สุดก็คือโหแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มันเฉพาะเจาะจงอะถ้าสมมุติว่าคุณได้ R nineT ไปนะครับผมคุณก็จะต้องมี R nineT Scrambler เมื่อคุณมี R nineT Scrambler แล้วคุณเฮ้ยมันเอามาทำเป็น R nineT Urban GS ไม่ได้มันก็ต้องเป็นอีกหนึ่งคันรวมไปถึงเจ้าตัวท็อปอย่าง R nineT Option 719 เนี่ยตัวนี้ก็โอ้โห ถือว่าสวยสุด top class เลยนะครับผมมันกลายเป็นว่าเอ้ยถ้าคุณจะมีเนี่ยเป็นคอลเลกชันเนี่ยคุณจะต้องมีครบๆเลยนะทุกรุ่นเลยนะ อย่างที่บอกนะครับผมนี่เป็นรอบ preview นะครับผมก็เห็นพร้อมๆกับเพื่อนๆนี่แหละครับแต่บอกเลยว่าอยากให้มาเห็นตัวจริงมากๆนะครับแต่ละคันเนี่ยมองแค่ในรูปตรงนี้เนี่ยอาจจะยังดู ไม่ถูกใจเท่าไหร่แต่ถ้าคุณได้เห็นตัวจริงบอกเลยว่างานของเขาปราณีตมากไม่ว่าจะเรื่องของการวางตำแหน่งในเรื่องของการเย็บเบาะต่างๆนะครับแล้วก็ออปชันที่ใส่มาในรถแต่ละรุ่นนะครับผม เอาไว้เดี๋ยวถ้าผมได้ไปทดสอบแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่า R nineT รุ่นไหนนะครับผมที่ถูก character กับตัวคุณนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือสามารถเยี่ยมชมแล้วก็จับจองได้แล้วนะไม่ต้องรอนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ โชว์รูมของ BM Motorrad ทั่วประเทศได้เลยนะครับวันนี้มีรถลงเรียบร้อยแล้วแล้วเจอกันรอบหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ